จงลบคำว่าเป็นไปไม่ได้ ออกจากความคิดและคำพูดของคุณซะลุงตี่คิดว่าคำที่เราคิดคือคำที่เราเชื่อหล่อหลอมความเป็นจริงของเรา เมื่อบอกตัวเองว่ามันเป็นไปไม่ได้ เราจะกำหนดขอบเขตความคิดของเรา ความเชื่อของเราโดยอัตโนมัติ และความจริงก็คือขีดจำกัดที่บังคับตัวเองจำนวนมากมายเหล่านี้ มันยังคงไม่เคยถูกใช้ท้าทายหรือได้ทดลองทำเลย ไม่ใช่เพราะว่ามันข้ามไม่ได้ แต่เพราะว่าเราตัดสินใจแล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเต็มไปด้วยตัวอย่างมากมายที่มนุษย์เราทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ลุงตี่อยากให้ทุกคนลองนึกถึงพี่น้องตระกูลไรท์ที่เล่ามาว่าครั้งแล้วครั้งเล่ามนุษย์บินไม่ได้มนุษย์บินไม่ได้ หรือพิจารณานักวิทยาศาสตร์และนักบินอวกาศของภารกิจยานอพอลโล ผู้ส่งมนุษย์ไปยังดวงจันทร์ทั้งที่หลายคนเชื่อว่ามันอยู่ไกลเกินเอื้อม ความสำเร็จเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากการยอมรับในขอบเขตที่ผู้อื่นกำหนดให้ แต่ด้วยการกล้าที่จะตั้งคำถามและท้าทายแนวคิดที่ว่ามันเป็นไปไม่ได้จริงหรือให้มันเป็นไปได้ต่างหากล่ะครับ เราแต่ละคนมีความฝัน มีแรงบันดาลใจ มีเป้าหมาย แต่บ่อยครั้งเมื่อเราหยุดเดินบนเส้นทางของเรา มันไม่ใช่เพราะอุปสรรคที่เกิดขึ้นจริง แต่เนื่องจากความเชื่อเพียงอย่างเดียว ว่าบางสิ่งเนี้ยไม่สามารถบรรลุได้ นั่นคือพลังของคำพูด ลองปรับกรอบความคิดของคุณใหม่ แทนที่จะพูดว่าเป็นไปไม่ได้ ให้ถามคุณตัวเองว่า ฉันจะทำให้สิ่งนี้เป็นไปได้ได้อย่างไร เพียงเท่านี้สมองคุณก็สามารถหาความเป็นไปได้ต่างๆ นานา กับคำถามที่คุณได้ตั้งขึ้นมาเอง ลุงตี่ว่าการกำจัดคำว่าเป็นไปไม่ได้ออกจากคำศัพท์ของเรา ไม่เพียงแต่เปลี่ยนคำศัพท์เท่านั้น แล้วยังปรับปรุงกรอบความคิดของเราอีกด้วย ความเชื่อความคิดในความเป็นไปได้ มันจะนำสู่วิธีการแก้ปัญหา และศักยภาพของเราที่จะมองเห็นโลกในแง่ใหม่ ๆ เราจะมองเห็นโลกในแง่ดีขึ้น การกระทำของเราก็จะเตรียมพร้อมกับตัวเอง ที่จะผลักดันให้ตัวเราเองพิชิตความท้าทายนั้น ก็อยากจะให้ทุกคนร่วมกันให้คำมั่นสัญญากับตัวเองว่าเราจะหยุดและเราจะไม่คิดในเรื่องของการเป็นไปได้อีกต่อไป ความคิดนี้มันคอยสั่งเราไม่ให้ประสบความสำเร็จ จงเชื่อเถอะครับว่าทุกความท้าทายมีทางออกที่กำลังรอการค้นพบอยู่เสมอ หาข้อจำกัดสามารถที่จะเอาชนะมันได้ เพราะในความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นั้น มันจะมีความเป็นไปได้เสมอ และคำว่าเป็นไปไม่ได้ มันเป็นเพียงคำที่รอการพิสูจน์ว่ามันผิดเท่านั้นเอง ลุงตี่ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ฟังลุงตี่ในวันนี้ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับการคิดการเปลี่ยนกรอบความคิดของคุณใหม่ การเรียนรู้เป็นสิ่งที่ดี แต่จะดียิ่งกว่าไหมหากคุณได้เรียนรู้กับประสบการณ์ตรงของคุณเอง หรือคุณดูจากประสบการณ์ของคนที่ประสบความสำเร็จ ลุงตี่ก็มีคอร์สสอนในเรื่องของธุรกิจเรื่องของการพัฒนาตัวเองมากมายนะครับเริ่มต้นการทำธุรกิจอย่างไรให้มันประสบความสำเร็จ ลองมาเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มพวกเรา แล้วคุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆ ที่ลุงตี่จะได้นำมาถ่ายทอดให้พวกเรา แล้วก็ลุงตี่ก็ยังมีอีกหลายกลยุทธ์ที่สามารถนำเข้ามาแนะนำเรื่องของการบริหารฉบับเฉพาะเจาะจง แบบลึกเลยในแบบฉบับที่ลุงตี่มี พวกเราจะได้เอาความคิดนั้นเนี่ยไปปรับปรุงไปแก้ไขหรือไปทำธุรกิจของเรากันต่อไปนะครับ แล้วลุงตี่จะมาเล่าให้ฟังอีก แต่ตามช่องลุงตี่กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อยากประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO